คำเตือน คลิปนี้เป็นเพียงการคิดคำนวณตัวเลขตามสูตรที่มีเท่านั้น อาจจะตรงหรือไม่ตรงกับตัวเลขอะไรก็ตาม ทั้งนี้และทั้งนั้นเราจะไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด สวัสดีครับ สวัสดีผู้รับชม YouTube ช่องอาจารย์เย่ทุกท่านนะครับผม คลิปนี้ก็เป็นคลิปแนวทางฮานอยครับนอยรวมนอยพิเศษนอยปกตินอย VIP นะครับผมประจำวันที่ 16 เดือนเมษายน 2567 วันนี้ไม่ได้สรุปเนาะเพราะเมื่อวานมีติดภารกิจสำคัญครับไม่ได้ทำคลิปลงครับ ก็ต้องขออภัยสำหรับผู้ที่ติดตามด้วยนะครับ แต่วันนี้ก็กลับมาแล้วครับผมกลับมาทำคลิปเหมือนเดิม เอาวันนี้ก็ขอเริ่มเลยแล้วกันเนาะ ตามสูตรที่เรามีครับวันนี้นอยรวมนอยพิเศษนอยปกตินอย VIP ครับวันนี้ ได้เด่นหนึ่งครับผม เด่นหนึ่งครับรองเป็น4นะครับผม เด่นหนึ่งรอง4ครับผม เด่น3ตัวครับ915เด่น3ตัวได้915นะครับรอง3ตัว946ครับผม เด่น3ตัว915รอง3ตัว946นะครับต่อไปเป็น2ตัวครับผม2ตัวก็จะมาจากการเอา3ตัวไปตัดนะครับผมตัดหน้าตัดหลังเป็น2ตัวครับ ท่านไหนตัดได้ตัดเป็นก็ตัดได้เลยนะครับผม ถ้าท่านไหนไม่สะดวกแอดมินขออนุญาตตัดให้ครับผม เด่น1ครับเด่น3ตัว915ครับตัด2ตัวได้15ครับ กับ19นะครับผม15กับ19ครับ รอง4ครับผมรอง3ตัว946ครับ ตัด2ตัวได้46กับ49นะครับผม46กับ49ครับ46กับ49นะครับ ส่วนตัวกันวันนี้ครับ สำหรับตัวกันวันนี้เนาะก็จะมีตัวกันจากชุดเด่นครับผม95แล้วก็ตัวกันจากชุดรองครับ96นะครับผม ตัวกันจากชุดเด่น95ครับตัวกันจากชุดรอง96ครับผม ย้ำอีกครั้งนะครับสำหรับแนวทางฮานอยครับผมนอยรวมนอยพิเศษนอยปกตินอย VIP นะครับผมประจำวันที่ 16 เมษายน 2567 ครับผม วันนี้ได้เด่น1รอง4ครับผมเด่น3ตัว915รอง3ตัว946ครับผม เด่น1รอง4นะครับรอง3ตัว9เด่น3ตัว915ครับรอง3ตัว946เด่น2ตัวครับ1519รอง2ตัว4649ครับตัวกันเป็น95กับ96นะครับ เด่น2ตัวครับผม1519ครับรอง2ตัว46กับ49ตัวกันวันนี้ครับผม95กับ96นะครับแล้วก็อย่าลืมกลับเลขกันด้วยนะครับผมอย่าลืมกลับเลขกันด้วย สำหรับท่านไหนที่ชอบรูดครับผมเด่น1รอง4ครับนำไปใช้ได้เลย เด่น1รอง4นะครับก็นำไปใช้ได้เลยครับผม ตัวเลขอาจจะมีเข้ามีหลุดบ้างยังไงก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับผม ก็รบกวนกดไลค์กดแชร์นะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับช่องอาจารย์เย่ด้วยนะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจครับในการทำคลิปต่อๆไปครับผม แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับผม สวัสดีครับ